การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2565 ครับ คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าว ตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุน โดยดึงดูดคนต่างด้าวผู้มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทย พศ ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอครับ โดยกระทรวงมหาดไทยได้พิจารณาความเหมาะสมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดวีซ่าประเภทผู้พำนักระยะยาว หรือ Long Term Resident LTR Visa แก่กลุ่มชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูง 4 กลุ่ม ได้แก่ 1. กลุ่มประชากรโลกผู้มีความมั่งคั่งสูง 2. กลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศ 3. กลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย และ 4. กลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ รวมทั้งได้ศึกษาแนวทางการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการให้สิทธิ์ถือครองที่ดินของคนต่างชาติ เพื่อเป็นแรงจูงใจนำเงินมาลงทุนในประเทศไทย ซึ่งกระทรวงมหาดไทยเห็นควรดำเนินการเพียงแค่การปรับปรุงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขสำหรับการให้สิทธิ์ถือครองที่ดินเพื่อการอยู่อาศัย รองรับเฉพาะชาวต่างชาติ 4 กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ LTR Visa เท่านั้น ในส่วนที่แตกต่างจากกฎกระทรวงปัจจุบันที่ให้สิทธิ์ชาวต่างชาตินั่นก็คือ เงื่อนไขของชาวต่างชาติที่มีศักยภาพ 4 กลุ่มดังกล่าว ที่ได้สิทธิ์วีซ่าพำนักระยะยาว โดยจะต้องนำเงินมาลงทุนไม่ต่ำกว่า 40 ล้านบาทในธุรกิจหรือกิจการที่กำหนด และต้องคงการลงทุนไว้ไม่น้อยกว่า 3 ปี ถึงจะสามารถยื่นเรื่องขอใช้สิทธิ์ถือครองที่ดินเพื่ออยู่อาศัยไม่เกิน 1 ไร่ ภายในเขตกรุงเทพมหานคร เขตเมืองพัทยา เขตเทศบาล หรือบริเวณที่กำหนดเป็นเขตที่อยู่อาศัยตามกฎหมายว่าด้วยการผังเมือง
การได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าว สำหรับเนื้อที่ที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ก็จะไม่เกิน 1 ไร่ ถ้าเกิดหากมีการถอนการลงทุนก่อนกำหนดครบระยะเวลาการดำรงทุนนะครับ ก็หมายถึงว่าก่อนครบ 3 ปี สิทธิ์ที่ได้มาซึ่งที่ดินในส่วนที่ยังไม่ครบจำนวน 1 ไร่ก็จะต้องเป็นอันระงับไปนะครับ ในกรณีที่ได้ที่ดินมาครบ 1 ไร่แล้ว แต่ต่อมาจำหน่ายออกไปทั้งหมดหรือว่าบางส่วนก็ให้สิทธิ์ที่ได้มาซึ่งที่ดินนั้นตกไปหรือว่าเป็นการระงับไปด้วย
ร่างกฎกระทรวงนี้สามารถทบทวนได้ทุกๆ 5 ปีนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมไทยในขณะนั้นด้วย ซึ่งจากนี้กระทรวงมหาดไทยจะส่งร่างให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณา โดยจะรับความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปประกอบการพิจารณาด้วยครับ